เราถอดบทเรียนยังไงบ้างนะครับผม
ถอดบทเรียนผมคิดว่า เรามีแต่ความภูมิใจนะ
อืม
คือผมคิดว่าถ้าเกิดเราต้องตบัดสัตย์ทรยศหักหลังประชาชนชักแม่น้ำทั้งห้าอ้างโน้นอ้างนี้
ครับ
จำเป็นอย่างนั้นจำเป็นอย่างนี้เนี่ย เพื่อหักหลังประชาชนผมคิดว่าไอ้นั่นน่ะเราจะได้รับบทเรียนในระยะยาว นะครับแต่ถ้าเกิดเรายืนหยัดนะครับที่เราจะรักษาคำพูดรักษาเจตนารมณ์ที่ให้ไว้กับประชาชน
อืม
แม้ว่ามันจะมีความไม่สมประสงค์บ้างแต่ผมเชื่อว่าในระยะยาวเนี่ย ประชาชนจะได้รับชัยชนะเราทำพรรคการเมืองเนี่ย ถ้าเราคิดว่าเราจะเป็นพรรคการเมืองแบบเดิมๆเฮ้ยผมย้ำมาทุกเวทีว่ามันไม่มีความจำเป็นต้องมีพรรคก้าวไกลถูกป่ะแต่เราต้องการพรรคการเมืองที่มีประชาชนเป็นเจ้าของและทุกครั้งที่อยู่ในช่วง ทางสามแพร่งที่ต้องตัดสินใจเราต้องคิดไปถึงหัวใจประชาชนจริงๆคิดถึงสิ่งที่เราได้พูดกับพวกเขาคือไม่ใช่ว่า เราจะปรับจะเปลี่ยนไม่ได้แต่การปรับเปลี่ยนท่าทีการตัดสินใจของเราเราจะต้องมีคำอธิบายที่ดีและเราต้องมั่นใจด้วยว่าประชาชนจะต้องรับได้แต่อะไรที่เป็นการหักหาน้ำใจของประชาชนเนี่ยเราทำไม่ได้อยู่แล้วที่เราก็ยังยืนยันเสมอใช่ไหมครับว่าพรรคใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพรรคเราก็ยังยืนยันตามนั้นนะครับแล้วก็วันนี้ดีใจต่างหากครับที่พรรคก้าวไกลเนี่ยผู้สนับสนุนไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้สนับสนุนอีกต่อไปละตอนนี้ผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลเป็นเจ้าของพรรคกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้เรามีเจ้าของพรรคต้อง14 ล้านคนอาจจะมากกว่านั้นแล้วก็ได้นะถูกไหมครับ
มีอะไรอยากจะบอกคนที่เลือกก้าวไกลและผิดหวังตอนนี้ไหมครับพี่วิโรจน์
ผมว่าคนที่เลือกก้าวไกลไม่ผิดหวังนะครับเพราะว่าเราทุกอย่างเราก็ทำตามที่เราพูด ผมว่าถ้าผิดหวังคือเลือกไปแล้วพูดอย่างทำอย่าง แล้วก็หาข้อแก้ตัวหาข้ออ้าง ชักแม่น้ำทั้งห้ามากกว่าอย่างนั้นเขาถึงจะรู้สึกผิดหวังผมคิดว่าเรียกว่าอะไรล่ะ ยังไม่สมประสงค์ดีกว่าแต่ก็ยังให้กำลังใจแล้วก็จับมือเดินกันต่อไปนะครับ
หลังจบโหวตนี่คุณพิธาได้ส่งสัญญาณอะไรมากับสสที่พรรคบ้างไหมคะ
ยังไม่มีโอกาสได้คุยกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะมีโอกาสได้พูดคุยกันและประชุมกันแหละครับ
ฝ่ายค้านรอบนี้อาจจะต้องจับมือกับ 24-25 เสียงของประชาธิปัตย์ด้วยคิดว่าจะเข้าขากันหรือเปล่าครับ
ก็คงต้องทำงานร่วมกันแหละครับเพราะว่าสสก็ต้องทำงานร่วมกันอยู่แล้วใช่ไหมถ้าเกิดกฎหมายฉบับใดที่มันเป็นประโยชน์กับประชาชนใช่ไหมครับก็ต้องร่วมกันผลักดันอยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องของการติดตามตรวจสอบรัฐบาลก็คงต้องร่วมมือกันอยู่แล้วนะครับมันเป็นหน้าที่นะครับถูกไหมครับ
พี่วิโรจน์ครับความรู้สึกของสสก้าวไกลในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
จริงๆเราก็มีความรู้สึกที่ตรงไปตรงมานะ เพราะเราคนที่พูดตรงไปตรงมาเนี่ยใช่ไหม มันก็ไม่เห็นต้องรู้สึกอะไรแล้วก็ถามมาก็ตอบไปใช่ไหมฮะรู้สึกยังไงก็ตอบอย่างนั้นเคยพูดอะไรไว้ก็พูดอย่างนั้นไม่ต้องมาคอยคิดอะไรล่ะประดิษฐ์คำโกหกไปเรื่อยๆถูกไหมฮะไม่ต้องมาหาข้ออ้างไปเรื่อยๆถูกไหมฮะเราก็ ผมว่าเราสบายใจมากกว่านะครับ
ก่
มาของคุณทักษิณวันนี้นะคะมันส่งนัยยะทางการเมืองอะไรด้วยหรือเปล่าคะ
มันก็คงจะส่งบ้างแหละถ้าเกิดบอกว่าไม่มีนัยยะสำคัญอะไรเลยนี่ก็คงไม่ได้ถูกไหมครับแต่ก็ผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าสิ่งที่คุณทักษิณโดนกระทำไปเมื่อ10 กว่าปีก่อนเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่ความยุติธรรมแน่ๆนะครับแล้วคุณทักษิณก็สมควรได้รับความยุติธรรมนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยความยุติธรรมที่คุณทักษิณได้รับนะครับผู้ลี้ภัยนะครับคนอื่นๆก็พึงจะต้องได้รับเช่นเดียวกันถูกไหมครับ นะผมคิดอย่างนี้คือความยุติธรรมมันคือทุกคนควรได้รับความยุติธรรมไม่ใช่ความยุติธรรมที่ได้เฉพาะบางคนมันไม่เรียกว่าความยุติธรรมเรียกว่าสิทธิพิเศษถูกนะดังนั้นผมก็หวังว่าความยุติธรรมที่คุณทักษิณได้รับจะกลายเป็นความยุติธรรมสำหรับผู้ที่ยังลี้ภัยอยู่ทุกคนนะครับก็หวังไว้เป็นอย่างนั้นก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ